จากประสบการณ์ตลอด 36 ปีที่ผ่านมา ของบริษัทไทยอินซูโฟมอุตสาหกรรมจำกัด ผู้ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์โฟมชนิดพิเศษคุณภาพสูง EPS Foam เรามีความตั้งใจที่จะเป็นผู้ผลิต EPS Foam ที่ดีและมีคุณภาพสูง เพื่อตอบสนองกลุ่มลูกค้าที่หลากหลายในอนาคต บริษัทไทยอินซูโฟมอุตสาหกรรมจำกัด ก่อตั้งขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2530 ก่อสร้างโรงงานบนพื้นที่กว่า 10 ไร่ ณ อำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการ ปัจจุบันได้ขยายการลงทุนก่อตั้งบริษัท INSUFOAM อุตสาหกรรม สมุทรสาครจำกัด ณ ตำบลชัยมงคล อำเภอเมืองสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรสาคร บนพื้นที่กว่า 17 ไร่ เพื่อผลิต EPS Foam อย่างครบวงจร ด้วยกำลังการผลิตตลอด 24 ชั่วโมง ผลิต EPS Foam กว่า 500 ตันต่อเดือน เพื่อให้สินค้า EPS Foam ของเรารองรับทุกการใช้งานอย่างทรงคุณค่า โดยคำนึงถึงทุกชีวิต คำนึงถึงโลก และสิ่งแวดล้อมเป็นอันดับแรก นี่คือความตั้งใจของเรา INSUFOAM ที่จะผลิต สร้างสรรค์ และส่งมอบ EPS Foam ที่ดีและมีคุณค่ามากที่สุด เพื่อลูกค้าคนสำคัญ INSUFOAM เราคือผู้ผลิต EPS Foam รายสำคัญของประเทศไทย ด้วยการสร้างสรรค์ EPS Foam ที่หลากหลาย ทั้ง โฟมแผ่น โฟมก้อน เม็ดโฟม กล่องโฟม โฟมตอม่อ เพื่อตอบสนองทุกการใช้งานในทุกๆด้าน รวมไปถึงอุตสาหกรรมการผลิต INSUFOAM ได้ผ่านการรับรองมาตรฐานการผลิต ISO 9001 และ ISO 14001 ตรงตามคุณภาพและมาตรฐานการผลิต EPS Foam ผ่านเทคโนโลยีเครื่องจักรอันทันสมัย เปี่ยมประสิทธิภาพสูงสุด ควบคุมการผลิตทุกขั้นตอนด้วยระบบคอมพิวเตอร์ การขนส่งสินค้า EPS Foam จัดส่งสินค้าผ่านรถขนส่งของบริษัท อินซูโลจิสติกส์ จำกัด ระบบการขนส่งที่สะดวก รวดเร็ว ฉับไว โดยรถขนส่งสินค้าทุกคันควบคุมด้วยระบบ GPS จากวันนั้นจนถึงวันนี้ INSUFOAM ยังคงยึดมั่นความตั้งใจที่จะผลิต EPS Foam ให้ดีที่สุด เรายังคงเดินหน้าต่อไปอย่างไม่หยุดนิ่ง เพื่อการพัฒนาที่ดีของ EPS Foam ในอนาคต ตอบโจทย์สำหรับทุกๆอุตสาหกรรม EPS Foam ยุคใหม่ ที่จะมอบสิ่งที่ดีที่สุด เพื่อทุกการใช้งานอย่างมีคุณค่า วันนี้ INSUFOAM พร้อมจะเดินหน้า เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทยให้ก้าวหน้าอย่างมั่นคงและยั่งยืนตลอดไป